ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับ อัปเดตและติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องด่วนมีรายงานด่วนออกมาอีกแล้ว กลางวันแสกๆครับ ปรากฏว่ามีการตรวจพบโดรนเขมรบินล้ำดินแดนไทยเนี่ยกว่า 120 ลำ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบล โคราช ร้อยเอ็ด และก็ยังรวมไปถึงทหารเขมรครับ ตอนนี้เริ่มที่จะรุกคืบเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีบเพลงของไทยเราที่ฐานปฏิบัติการครับ พยายามที่จะเข้ามารื้อลวดหนามและฝ่าดงตรงบริเวณที่เราเนี่ยจัดสรรพื้นที่ใหม่ในการกั้นเขตแดน แต่ว่าก็โดนทหารไทยเรานั้นตอบโต้สวนกลับถึงขั้นล่าถอยออกไปในทันที โดยเราจะมาเล่ากันแบบนี้ก่อนครับ กับกองทัพบกที่มีรายงานล่าสุดออกมาในเรื่องของแถลงการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา มีรายละเอียดชัดเจนจริงๆ แต่ว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันดุเดือดและก็ร้อนแรงมากกว่านั้นอีก คือในการแถลงของรัฐบาลนั้นอาจจะเป็นทางการเกินไป แต่ผมเชื่อว่าในบริเวณตามแนวชายแดนเนี่ยบริเวณฐานที่มั่นของไทยเรา มันคงจะยังคงมีการเฝ้าระวังและก็ตึงเครียดกันอยู่แบบนี้ สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ครับก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเรานั้นได้ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์อุบลราชธานีโคราชและก็ร้อยเอ็ดจำนวนทั้งหมดเนี่ย94 ลำ และในพื้นที่ตามแนวชายแดนครับ5พื้นที่ด้วยกันจำนวน 25-30 ลำ บินเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยเรา และยังตรวจพบความเคลื่อนไหวของฐานกัมพูชา พยายามที่จะเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีบเพลงบริเวณฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรา รวมไปถึงพยายามที่จะฝ่าลวดหนามเข้ามา ซึ่งฝ่ายทหารไทยเราครับก็ได้ดำเนินการปฏิบัติตามกฎการปะทะ ถ้าเกิดทหารเข้ามาปั๊บเนี่ยเราก็ต้องสวนและก็ไล่ไปจนออกจากพื้นที่ดินแดนของไทยเรา ซึ่งก็เป็นทหารกัมพูชาแหละครับที่ต้องล่าถอยออกไปจากพื้นที่โดยทันที และปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีการปะทะ แต่ว่าฝ่ายเราก็ยังคงตรึงกำลังบริเวณพื้นที่ที่มีความเครียดสูงอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเรา ซึ่งก็ยังได้มีการเตรียมความพร้อมครับรวมไปถึงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยยึดมั่นตามข้อตกลงกฎของการประชุม GBC ที่ผ่านมา ส่วนในเรื่องของทุ่นระเบิดครับตอนนี้ก็มีการจัดชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดหรือว่าชุด EOD เข้าตรวจสอบบริเวณพื้นที่เพื่อที่จะทำลายระเบิดทุ่นระเบิดของเขมรที่ยังตกค้าง ก็ได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับทั้งหมด 269 พื้นที่ รอการตรวจสอบอีกประมาณ 43 พื้นที่ แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยรอทำลาย 9 พื้นที่ ก็เน้นย้ำให้ชาวไทยเราทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าพบเห็นต้องรีบแจ้งทางหน่วยงานทันที เพื่อทำการเข้าตรวจสอบต่อไป นี่คือสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดเลยครับที่มีการอัปเดตออกมาจากทางฝากฝั่งกองทัพบก ซึ่งตอนนี้เราจะไปหาข้อมูลจากแนวหน้าเนี่ยก็ไม่มีใครพูดถึงมากเท่าไหร่ เนื่องจากเขามีการพูดถึงออกมาแล้วว่าอึดอัดครับแนวหน้าอึดอัดตอนนี้เพราะโดรนเขมรนั้นมันส่องหัวเราอยู่ทุกวัน คือตอนนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าทางฝากฝั่งของเขมรเขาไม่ได้ยอมรับข้อตกลงอะไรเลย คือมีการละเมิดอยู่บ่อยครั้ง ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งพอหยุดยิงปั๊บกลายเป็นโดรนที่มาก่อกวนเราโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนในฐานที่มั่นของไทยเรา แต่ว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าเราก็มีการตอบโต้เหมือนกันนะกัมพูชามาแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นมาแบบโดรนเราก็ไปแบบโดรนซึ่งโดรนเนี่ยเราอาจจะน้อยกว่าทางฝั่งของเขมรแต่ก็มีการเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้แต่ในส่วนของยุทธวิธีในส่วนของการป้องกันแนวชายแดนเนี่ยเราก็ถือว่ายึดมั่นที่หลักฐานที่มั่นของเราไว้ได้โดยเฉพาะการวางลวดหนามหีบเพลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าเขมรจะมาลุกล้ำจะมาเดินเข้าเดินออกในดินแดนของไทยเราเนี่ยไม่ได้อีกแล้วเพราะเรามีการตรึงกำลังมีการวางฐานปฏิบัติการไว้ตรงส่วนนั้นด้วยโดยเฉพาะล่าสุดครับที่ทางฝั่งเขมรนั้นได้นำคณะผู้ตรวจการชั่วคราวหรือว่า IOT เป็นผู้แทนคณะอาเซียนทั้ง7ประเทศนะครับลงพื้นที่บริเวณตรงข้ามจุดที่ทหารไทยเราวางยางรถยนต์และก็ลวดหนามหีบเพลงที่จุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วและมีรายงานออกมาล่าสุดว่ามีชาวบ้านเขมรครับที่ถูกทหารกัมพูชาเกณฑ์มานะแสดงละครบีบน้ำตาร้องไห้วิงวอนขอให้ไทยเราเนี่ยเปิดจุดผ่านแดนบ้านหนองจางซึ่งก็มีการอ้างว่าชาวบ้านในเขมรนั้นเดือดร้อนอย่างหนักเพราะทหารไทยปิดกั้นทางข้ามหมู่บ้านและก็พยายามลุกล้ำดินแดนกัมพูชาระหว่างคณะผู้ตรวจการชั่วคราวเข้ามาสังเกตการในพื้นที่คือร้องไห้กันแบบระนาวเลยนะครับร้องไห้บอกว่าเฮ้ยฉันข้ามไปแดนไทยไม่ได้แต่ว่าจะข้ามมาได้ยังไงครับมันเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งผมเห็นอยู่นะหลักหมุดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นชัดเจนแล้วเขมรจะมาบอกว่าเป็นพื้นที่ของเขาได้ยังไงโดยคณะทูตจากอาเซียนเนี่ยก็มีทั้งบรูไนอินโดลาวเมียนมามาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามซึ่งก็เป็นรายงานจากสื่อกัมพูชาเองแต่ว่าในฝั่งเขาเนี่ยจะรายงานแบบว่าจังหวัดบันเตียเมืองเจยบอกว่าชาวบ้านของเขานั้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดหลังจากทหารไทยของเราลุกล้ำเข้ามาตั้งลวดหนามยึดที่ดินและก็บ้านเรือนของพวกเขาในพื้นที่กัมพูชาและก็บอกว่าชาวบ้านกัมพูชารายนี้อาศัยอยู่ในที่นี่เนี่ยเกือบ40ปีแล้วและไม่มีที่อื่นอยู่เลยและสื่อของเขมรก็ยังบอกว่าการที่ไทยเราทำแบบนี้ครับมันสร้างความตึงเครียดในชุมชนและก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนหนุนกองทัพเต็มที่นะกับการที่เราจะปักหลักดินแดนเขตดินแดนของไทยเราเอาไว้แบบนี้เพราะตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 เนี่ยเราไม่ได้ยอมรับแผนที่ของเขมรเลยครับที่มี1ต่อ 200,000 ถ้าเกิด1ต่อ 50,000 เนี่ยพื้นที่เขตดินแดนเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ซึ่งเราปล่อยมานานมากนะครับ10 20 30 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นอกเห็นใจเขมรนะเหมือนทางรัฐบาลไทยเราหลายยุคหลายสมัยเนี่ยก็มีการปล่อยผ่านออกมาแต่ว่าพอปล่อยเข้าเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นกองทัพฮุนเซนครับไม่ยอมพยายามลุกล้ำพยายามรุกคืบแต่สุดท้ายเราไม่ยอมเหมือนกันเราก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการและใช้ไม้แข็งกันบ้างนะครับใช้ไม้อ่อนกันเยอะแล้วเนี่ยเรามาใช้ไม้แข็งกลายเป็นว่าโอ้โหต้องดึงกลับสร้างข่าวบิดเบือนออกมาเลยอย่างที่ผมบอกแหละคือหมุดมันมีหมุดกรุงสยามของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเลยแล้วเราไม่ได้มีการลุกล้ำแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นฝั่งของเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาแล้วก็มาบอกว่า ที่นี่เนี่ยฉันอยู่มานานฉันอยู่มาตั้งแต่รุ่นไหนก็ไม่รู้หลักฐานมันทนโทษทูตเองเขาก็เห็นนะคือเขมรมีการพาทูตลงไปดูด้วยว่าเนี่ยหมุดมันอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นตรงดินแดนของไทยเราจริงๆนะครับเราไม่ได้ไปถึงหมุดด้วยซ้ำก็น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องแหละที่ทำให้ทูตนั้นตาสว่างว่าเขมรเฮ้ยคุณปลอมหรือเปล่าเนี่ยคุณมีการเกณฑ์คนมาแล้วคุณมีการบอกว่านี่เป็นดินแดนของคุณทั้งที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอีกเรื่องนึงครับคือเราต้องไม่ปล่อยผ่านเกี่ยวกับเรื่องของเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาแดนไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพทางทหารหรือว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยเราต้องห้ามให้เข้ามาเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกิดเข้ามาแล้วตั้งรกรากตั้งถิ่นฐานประมาณ 40-50 ปีแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปขึ้นเวทีศาลโลกนะศาลเขาก็อาจจะมีการตัดสินออกมาได้เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ประท้วงตั้งแต่ 10-20 ปีแรกมาประท้วง 40-50 ปีแรกเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วแสดงว่าคุณยอมรับไกลๆว่าไม่ใช่พื้นที่ของคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกับเขาพระวิหารเลยนะครับที่เราไม่มีการประท้วงเลยตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเราไปประท้วงปั๊บศาลเขาไม่เชื่อในเวทีโลกเขาไม่เชื่อนะครับเราก็ต้องไม่ปล่อยผ่านรอบนี้เอาให้เด็ดขาดไปเลยเชื่อว่าทั้งทูตและก็เวทีโลกนั้นเขาจะเห็นหมุดที่ปักหลักอยู่ตรงนั้นเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพบกออกมาเปิดเผยอีกแล้วนะครับที่จับชาวเขมรลักลอบเข้าประเทศไทยหลังจากที่มีการสู้รบกันเนี่ยรวมแล้ว 150 รายการที่เขาลักลอบเข้ามาแบบนี้ครับเหตุผลเพราะว่าไร้งานและก็ขาดแคลนรายได้ในประเทศโดยก็มีรายงานล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันครับในเรื่องของชาวเขมรที่ลักลอบเข้ามาเมืองไทยของเราอย่างผิดกฎหมายแบบต่อเนื่องหลังจากมีการหยุดสู้รบตามแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ตลอดแนวชายแดนของไทยเราก็ยังคงมาตรการเข้มรักษาความมั่นคงในพื้นที่แต่ก็ยังพบและจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายสัญชาติกัมพูชาได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ได้มีหมดไม่ได้มีหย่อนโดยเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่1ครับตรงบริเวณด่านสระแก้วตรงปอยเปตเนี่ยซึ่งตั้งแต่เกิดการสู้รบจนถึงปัจจุบันครับก็สามารถจับกุมชาวเขมรได้ทั้งหมดเนี่ย35 ครั้งรวมๆแล้ว158 คนก็มีทั้งอำเภออรัญญประเทศครับ23 ครั้งผู้ต้องหาเนี่ย112 คนอำเภอตาพระยาครับ7 ครั้งผู้ต้องหา26 คนอำเภอวัฒนานครเนี่ย1ครั้งผู้ต้องหา5 คนอำเภอโคกสูง1ครั้งครับผู้ต้องหา6และก็อำเภอคลองหาด3ครั้งผู้ต้องหา9คนที่ผ่านมาครับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศนั้นก็ร่วมกับกองร้อยทหารพรานจับกุมชาวเขมรอีก10คนในพื้นที่บ้านผ่านศึกตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับและก่อนหน้านั้นไม่ถึง24ชั่วโมงนะก็เพิ่งจับได้อีก46คนที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยแหละครับมันก็เป็นสิ่งที่การันตีนะเพราะว่าเรามีการสอบสวนทั้งหมดผู้ต้องหาทั้งหมดเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับว่าหลังจากเดินทางกลับเขมรแล้วไม่มีงานทำจึงได้หาทางกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งผ่านช่องทางผิดกฎหมายอันนี้ผมว่ามันสะท้อนเสียงจากชาวเขมรเยอะนะว่าการกลับไปแล้วเนี่ยไม่มีงานทำไม่มีข้าวกินอดอยากต้องดันด้นฝ่าเสี่ยงชีวิตกับทั้งระเบิดกับทั้งการถูกจับเพื่อเข้ามาหางานในประเทศไทยของเราแต่ ทางกองทัพทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็มีการลาดตระเวนและก็ป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ อย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่ชาวบ้านเท่านั้นนะ แต่ก็ยังมีสายลับต่างๆ นานาที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาในประเทศไทยของเราอีกก็ได้ ก็ถือว่าต้องช่วยกันนะครับ ทั้งประชาชนไทยเรา พี่น้องไทยเรา และก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารทุกนายด้วยที่อยู่ในพื้นที่แนวชายแดน รวมถึงแนวหน้า แนวหลัง แนวซัพพอร์ตต่างๆ นานา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่เราติดตามเฝ้าระวังกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกของการปะทะจนถึงวันนี้ สุดท้ายครับ อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องชาวไทยของเราที่อยู่บริเวณตามแนวชายแดน และก็พี่น้องทหารไทยทุกนายที่ร่วมปักหลักเฝ้าอธิปไตยของไทยเราในบริเวณพื้นที่การปะทะ ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ខ្ញុំមិនដែលមានគំនិតឈ្លានពាន មិនដែលមានគំនិតចង់បានទឹកដីរបស់បងប្អូនសូម្បីតែ 1 មីលីម៉ែត្រ ហើយខ្ញុំក៏ហ៊ាននិយាយដូចគ្នាថា ខ្ញុំក៏មិនអោយបាត់បង់ទឹកដីរបស់ខ្ញុំ 1 មីលីម៉ែត្រដូចគ្នា ព្រោះបងបងមកនេះគឺជ្រុលហើយ។ បើនៅតែត្រឹមនោះទៅ នៅកន្លែងបងប្អូនទៅ រឿងវាចប់ហើយ ក៏យើងថយនៅតាមកន្លែងរៀងខ្លួនទៅ ទុកអាប្រឡោះនេះជាតំបន់សយើង ទុកឲ្យ MOU វាដោះមក វាចប់ទៅ
ก็คือ บอกเลย ก็คือหลังจากเนี้ยก็คุยกันกับหัวหน้าทางนู้น ก็ตามที่นัดกันคือ 9 โมงเช้า ก็มาคุยกัน ก็อย่างที่บอกอะ ทางเขาอะก็ไม่อยากรุกรานฝ่ายเรา แต่ก็ต้องเข้าใจว่าพื้นที่เขาก็ไม่อยากรุกรานแม้แต่มิลเดียว แต่เขาก็ไม่อยาก นี่คือต่างคนต่างก็เนี่ยอยู่ตรงที่ของตัวเองครับ ไม่อยากอันนี้กัน แต่ต่างอย่างที่เรารู้นะครับ ตามข้อตกลง MOU ประมาณนี้
នេះគឺបែកថាឬប៉ុណ្ណាហ្នឹង
ម៉ត់ ម៉ត់ហើយបង
បើម៉ត់ហើយក៏យើងបែកគ្នាប៉ុណ្ណេះសិន ចាំមានអីជួបគ្នាទៀត
9 โมง 9 โมงพอดี